สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการสารคดีโดยทีมงานข่าวท้องถิ่นของเรานะครับก็เป็นประจำนะครับเรานำสาระและความบันเทิงมาสู่บ้านท่านผู้ชมที่ติดตั้งเคเบิลทีวีอยู่ขณะนี้นะครับ เราก็ได้พามาที่อำเภอสรรบุรีเลยครับแล้วก็ที่ป้ายด้านหลังนี่นะครับเป็น ลิเกคณะเอิร์ธธนกรนะครับเป็นมาตรฐานลิเกยุค IMF นะครับแต่ว่าที่นี่เขาไม่ใช่ลิเกธรรมดานะครับเพราะว่ามีความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในจังหวัดชัยนาทนี่นะครับไปเปิดร้าน ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับเป็นการตัดชุดลิเกนะครับที่มีมาตรฐานแล้วก็มีผู้ที่ สั่งตัดสั่งทำนะครับเป็นลิเกดังๆนะครับหลายคณะด้วยกันนะครับและในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบและสัมผัสกับชีวิตและก็การทำงานเบื้องหลังของชุดลิเกสวยๆลิเกเงินล้านนะครับที่โด่งดังในขณะนี้ว่าเขาตัดเย็บกันยังไงนะครับความยากลำบากมีแค่ไหนนะครับตามผมมาครับ สวัสดีครับแหมใช่คุณสมชายหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อแหม
ตามหาผม
ตามหาครับเจอแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่สมชายครับผมแล้วก็คุณพี่ผู้หญิง
สมชายครับ เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญค่ะ
ที่นี่มีการตัดชุดลิเกแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยหนองสมบูรณ์ดงคอนนี่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปแล้วก็ไปออกงานที่ไหนกันบ้างนะครับเนี่ย
ก็เป็นก้าวแรกฮะเพิ่งเข้าไปแล้วเพิ่งเริ่มในปีนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็ยังไม่รู้ผลนะฮะต้องประมาณคงไม่เกินเดือนตุลาคมฮะ
ครับ
ก็เป็น ชิ้นงานชิ้นแรกนะฮะที่เพิ่งเข้าไปในโอท็อปของเมืองชัยนาท
ครับผม
ตัดชุดลิเกก็เลยดูแปลกๆฮะ
แหมพูดถึงตอนนี้ก็คงจะน่าติดตามน่าตื่นเต้นเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องที่เขาใช้ ทำการตัดเย็บนะครับออกแบบดีไซน์นะครับโดยคุณพี่สมชายนะครับตอนนี้ก็เมื่อกี้พูดถึงว่าเราได้ทราบกันมาคร่าวๆนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปแต่ตอนนี้อยากจะทราบว่ามันเริ่มต้นมายังไงเป็นยังไงมายังไงถึงมายึดอาชีพตัดชุด ลิเกนี่นะครับ ถามคุณพี่สมชาย มีจุดประกายเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่สมัยเราแสดงลิเกมาโดยพื้นฐานนะฮะ
อ๋ออยู่คณะอะไรครับ
ทั่วไปฮะ
อ๋อ
เราเป็น นักแสดงรับจ้างทั่วไปทุกคณะ
ครับ
แต่เผอิญว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งแรกที่ว่าไปทำชุดลิเก
ครับ
แต่ปรากฏว่า มันไม่ค่อยได้ ดังที่เราปรารถนาในเรื่องกำหนดเวลามันเป็นเดือนนะฮะกว่าจะได้แต่ละชุด
อ๋อไปสั่งเขาแพงแล้วก็ไม่เวลาก็ไม่ได้
แล้วแพงด้วย กรุงเทพฮะไปทิ้งเราก็อยากจะเอามาใส่รีบมาใช้แต่กลับ ไปเอาแล้วก็ไม่ค่อยจะได้
ครับก็เลยอึดอัดเลยตัดสินใจว่าทำเองดีกว่า
ก็ทำไมลิเกทั่วประเทศทำไมต้องมาลงอยู่ในกรุงเทพหมด
เออไกลด้วย
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดบังเอิญว่าเราทำได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ ทำใส่ของเราเองด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินให้กับเขา
อืม
แล้วก็ได้ดังใจที่เราจินตนาการเราอยากจะได้แบบไหน
อืม
ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ชวนแฟน
อืม
แต่นี้แฟนก็ไม่มั่นใจครั้งแรก
ครับ
เพราะพื้นฐานจากการตัดเย็บเราไม่มีมาก่อนเรียนก็ไม่เคยเรียน
โอ้ ครับ
แม้แต่ได้ที่จะมาสักลายเสื้อเพชรเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นได้อะไร
โอ
มันทำไมถึงเปื่อยจังก็สงสัย
้ แต่ว่าคิดว่ามันมีจุดประกายแล้ว
จุดประกายว่าจะต้องทำให้ได้
ครับ
ถ้าทำให้ได้ก็คือจุดเด่นในวงการลิเกต้องรู้จักเราแน่
ครับอืม
สรุปแล้วผมก็ดิ้นรนฮะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ยอมรับว่า
อืม
<laughs> ก็งงอยู่เหมือนกันว่าเราทำได้
ก็เริ่มต้น ลงทุนครั้งแรก
ลงทุนครั้งแรก 2,000 บาท
2,000 บาทนะครับแล้วเอาเงินจากไหนไปทำเนี่ย
มีทองอยู่เท่าหนวดกุ้งจำนำเขา 2,000
<laughs> ท่าน
ไปดาวจาก
ไอ้สลึงอย่างโป่งหรือเปล่าครับ
<laughs> เกือบเกือบมั้งพี่
เกือบเกือบนะครับก็
สมัยก่อนอยู่กระท่อมด้วยเครดิตไม่มีครับ
ครับ
เครดิตไม่มีก็ไปดาวจักรมา
ครับ
ก็3 ปีเต็มฮะที่ว่าได้รับความเมตตาจากลิเกดังของสรรบุรี คนอำเภอเดียวกันฮะ
อ๋อครับ
คือคุณพี่ทวีปแล้วก็คุณพี่ชนรงค์วงเทวันนะฮะ
อ๋อ ที่เป็นพ่อของ คุณ
ณปัจจุบันเป็นพ่อกุ้งที่กำลังดังอยู่
ครั้งแรกตัดให้ใครก่อนครับ
ก็นี่เนี่ย <laughs> คณะนี้เนี่ย
เอ่อ
แล้วมีจิ้งหรีดขาวอีกคนนึง
จิ้งหรีดขาว
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ว่าดังแบบนี้
ครับ
แกเพิ่งเริ่มแต่นี้ก็บูมตั้งแต่นั้นมาจนใครก็ ดูคณะนี้
ครับ
ก็ ถามหา ผู้ที่ทำอะไรเงี้ยมันแปลกจุดเด่นคือแบบไม่ซ้ำใครแน่นอน
ครับผมอืม
ก็เลย ได้ความสนใจมาจากนครสวรรค์บ้างพิษโลกพิจิตร
ครับ
จนภาคเหนือ ก็เป็นของเราหมดนะฮะ
จนได้ ปากต่อปากใครดูลิเกคณะไหนลิเกที่มาเจอด้วยกันเอ๊ะชุดคุณสวยจังเดี๋ยวตัดที่ไหน
นั่นคือถูกต้องการตลาดเรามันได้จากตรงนั้น
ครับ ก็เลยตามกันมาก็แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยตัดมาทั้งหมดกี่คณะแล้วพอทราบไหมครับ นับไม่ถ้วน
<laughs> ไม่ถ้วนแน่นอน
ไม่ถ้วน
เฉพาะกุ้งคนเดียวเนี่ยสมัยที่เรื่องทำกุ้งเริ่มแรงขึ้นมาที่ว่าแกมาหัดลิเกเฉพาะกุ้งเนี่ยเป็นร้อยชุดนะ
ครับ ร้อยชุด
ร้อยชุดและร้อยแบบด้วยครับ
โอ้เฉพาะคนเดียวนี่
เฉพาะคนเดียว
อืมครับ
อาชีพของผมได้เปรียบอยู่หน่อยครับพี่
ตรงไหนครับ
ได้เปรียบตรงที่ว่าฝนตก
อ๋อ
ก็ทำได้แดดร้อนผมก็ทำได้
<laughs>
<laughs> ไม่จริงลูกน้องที่จะรับช่วงจากผมไปเนี่ยอย่างเช่นการปักหนามเตยเนี่ย
ครับ
เขาก็มาเอาแต่ละชิ้นที่ผมดีไซน์แล้วก็ขึ้นจักร
อ๋อครับ
แล้วเขาก็เอาไปเย็บกันกลางค่ำกลางคืนดูทีวีไปเขาก็เย็บกันไปพอเสร็จแบะหนึ่งเขาก็มาให้เรา
อ๋อ ออกจากบ้านอื่นใช่ไหมครับ
จากบ้านอื่นนี่คือ
หมายถึงว่ามาตรงนี้คือว่าเป็นเรารับงานมา
ฮะ
แล้วก็มาดีไซน์
มาดีไซน์
มาตัดเย็บตาม เขาเรียกขั้นตอนของเราพอถึงตอนที่เย็บหนามเตยเนี่ยเราก็ไปให้
ขั้นตอนของเรา ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ที่อยู่ตามหมู่บ้านเรานี่แหละ
ว่างๆงานเด็กนักเรียน
โอ้โห ไม่เด็กนักเรียนไม่ค่อยเอาหรอก
เขาไม่เอาไปเที่ยวกัน
นะ
เอาโดยผู้ใหญ่คนแก่ นะครับ
ทุกคนนะฮะที่มีสายตาดีมือไม่กุดอะไรเงี้ยโอเค
ครับ ก็ ถ้าเราทำเองก็ทำได้ใช่ไหมฮะ
ทำได้ครับ
ทำได้แต่ทีนี้ว่างานมันล้นหรือว่ายังไง
ก็ ผมคือสมองหลักเลยครับหนึ่ง
ครับ
เพ้นแบบรูปร่างแบบชุดลิเกจะจินตนาการมาเป็นยังไง
ครับ
ตัวเราสองการเลือกผ้าเสร็จแล้วได้ไหมที่จะมาสักเป็นลายเนี่ย
ครับ
ผ้าสีนี้ควรที่จะเอาได้ไหมสีอะไรเพื่อจะ balance ให้ลายมันขึ้น
ครับ
และการวางลายการเขียนลายจะทำยังไงให้ลายมันชัด
ครับ
ชัดและให้เห็นสีผ้าพื้นด้วย
อืม
ไม่ใช่แต่ละสถานที่ที่เขาเก่งกับผมน่ะ
ครับ
เวลาออกหน้าเวทีมองหน้าเวทีแล้วจะไม่เห็นลาย
เอา
เพราะเพชร
ครับ
พร้อมลายมันแย่งกันขึ้นกลบผ้า
โอ้
อย่างเช่นสีแดงมันกลบหมดเลย
เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคฮะ
นี่คือเทคนิคที่ว่าเราจะต้องจินตนาการก่อน
ครับ
วางลายให้โปร่งให้ชัด
ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ที่ว่าจะต้องมาทำให้มันเป็นรูปร่างเป็นชุดลิเกขึ้นมา มันก็เริ่มต้นจากการเย็บปักถักร้อยนะครับ ด้วยฝีมือคุณพี่เขาเดี๋ยวคุณพี่พาผมดูขั้นตอนสักหน่อยหนึ่งว่าทำยังไงดีไซน์แบบไหนใช้ไอเดียยังไงนะครับ
อันนี้ตัวแรกที่ได้มาเนี่ย
อ๋อนี่แหละครับแหม
ตัวแรก
เขาเรียกว่าไม่เก่านะครับ แต่เก่านี่
เก่าอะ
นะครับ ไอ้ที่2,000 บาทจำนำทองนี้ใช่ไหมครับพี่
อันนี้ไม่ใช่
แล้วครับ
อันนั้นจากตรงนั้นแล้วแล้วก็มาได้รวบรวมสตังค์เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาได้จากตัวนี้การคิดลายของเราเราจะ คิดออกมาแล้วอันนี้เขาเรียกว่ากลีบผ้านุ่งลิเก
ครับ
เวลาผมวางลายผมก็เขียนด้วยอะไรก็ได้ที่เขียนให้มันเห็นของผม
ครับ ครับ
แล้วผมก็จะ ใช้จักรนำไปก่อน บางครั้งก็ใช้แต่งด้วยการที่เราเย็บจริงเนี่ยแล้วก็แต่งรูปร่างด้วยฮะ
อืม อ่า
แล้วก็จากที่วิ่งเนี่ยฮะเป็นจากที่ปกติที่โรงงานผลิตมาแล้วจะช้ากันนี้ครับแต่ผมเสริมวินเพื่อให้ไวขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดมันช้าแล้วมันจะไม่ทันต่อลูกค้าเพราะว่ามีกำหนดตามสั่งว่าวันที่เท่านั้นเท่านี้ต้องเสร็จอะไรอย่างนี้
ครับ เฉพาะผืนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน10 นาทีฮะ
10 นาทีครับโอ้โหฝีมือขนาดนี้ แป๊บเดียวครับ อืม แหม ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็เห็นฝีมือการ เย็บด้วยจักรของคุณพี่สมชายแล้วครับฟืดฟืดแหมยังกับใช้ดินสอปากกาวาดเลยทีเดียวครับนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวเดี๋ยวถามอีกนิดนึงเมื่อกี้พี่อีตอนเย็บงานหนักๆเนี่ยมันมีงานเข้ามาเยอะๆพี่เย็บหามรุ่งหามค่ำเลยเนี่ย ตี 3 ตี 4ง่วงๆนี่เคยพลาดเจอเข็มจักรไหมครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ
<laughs>
การเย็บจักรลักษณะที่ผมเย็บให้ดูเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ครับ
ไม่มีการพลาดหรอกถ้าพลาดแล้วไม่มีการแก้ตัวหรอกครับ
ไม่
นิ้วจะกุดทันทีนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs>
อย่าไปลองนะครับผมขอโทษขั้นตอนที่เมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าปักจักร
หลับไม่ได้ อ๋อ
พอปักจักรตามลายที่เราจินตนาการไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนสำคัญ
ครับ
คือการที่จะนำหนามเตยมาเย็บเขาเรียกว่าหนามเตยนะครับมันจะมีสี่ขาสี่ขาแล้วมันมีสี่รูสี่รูเนี่ยไว้เพื่อให้กับสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ย
อืม
เย็บอุปกรณ์การเย็บก็จะมีเข็มมีเอ็น
ครับ
นะฮะนี่คือเครื่องมือหากินของกลุ่มสมาชิก
ครับ
ก็เย็บ เพื่อเอาเบ้าหนามเตยเนี่ยลงไป อยู่ในลายของเรา
ครับ
เพื่ออะไรครับเพื่อว่า เอาไปใส่เพชร
อ๋อ
มันจะมีขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเพ
ใส่เพชร
ชรที่เป็นแก้วแวบๆนะฮะ
ดูแววแวววับเลยว่าอย่างนั้น
มาฝังทิ้ง
วันหนึ่งสักกี่เม็ดครับใส่น้ำเตย
2,000 เม็ด
2,000 เม็ดครับ ใส่น้ำเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่เพชรอันนี้ทำอะไรครับคุณพี่
เก็บได้
เก็บได้อยู่อันนี้เสร็จแล้วก็มาเก็บได้ที่มัน
อ๋อ ครับ
โดออกอะไรอย่างเงี้ยให้มันเรียบร้อย
อ๋อเก็บ งานหลังจากที่ใส่น้ำเตยเสร็จเรียบร้อย นะครับก็จะใช้อะไรครับพี่
ตัวคิตตัน อันนี้เป็นคิตตัน
คริสตัล
ใช่
เม็ดเท่าไหร่พี่
ผมอยากจะตอบ
ครับ
สมัยก่อนเม็ดละ 150ปัจจุบันแย่งกันขาย
ครับ นะฮะ
เหลือเม็ดละ80 บาท
อ๋อยังดีนะครับทีแรกผมไม่รู้กะขโมยคิดว่าเม็ดละ2-3 พัน อืม
แต่ละหนึ่งชุดออกมานะไม่ต่ำกว่า30,000 บาทหรอกครับ
ครับโอ้
แต่นักแสดงหนึ่งคนนะครับ
อืม
อันนี้หลังจากที่เราเย็บหนังเตยเสร็จแล้วนะครับ
ครับ ครับ
มันจบลงที่เพชรตัวนี้นะครับ
อ๋อ
เราจะใช้เพชรตัวนี้นะครับ
ครับ
ลงไปใส่
แพงไหมครับเพชรนี่
อันนี้เม็ดละ3 บาทครับ
เม็ดละ3 บาท
วิธีการใส่มันก็ใส่อัพลงไป
ครับ
อัพลงไปอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
อันนี้ สำหรับรายการพี่นะครับ
ครับ
เราจะเปิดได้เห็นหมดเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
อย่างนี้ใส่แล้วถ้าเกิดว่าลำไปร้องไปเล่นกันไปบางทีมีกอดมีปล้ำพระเอกนางเอกเข้าพระเข้านางกันเกิดเพชรหลุดนี่มาใส่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ
คือชุดลิเกนี่นะครับ เวลาใส่ไปได้สัก6 เดือน7 เดือนแล้ว1 ปีเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเบื่อขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถแกะเพชรออกแล้วขายโครงได้นะครับ แล้วคนที่มีสตังค์น้อยเนี่ยเขาก็จะมาซื้อโครงต่อเอาไปใส่เพชรอีกทีครับ
อ๋อ เอ๊ะนี่เป็นความรู้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ และเพชรลิเกเนี่ย10 ปีก็ไม่หมองนะครับ
ครับ
ครับเพชรเนี่ยมันเป็นเพชรเหมือนแก้วขวดทั่วๆไปครับ
ครับ
มันถึงได้แพงนะครับ
หลังจากที่ใส่เพชรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงครับ
ก็เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ไปประกอบเป็นตัว
แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นประกอบเป็นตัวแบบไหนครับ
ก็คือจะเสร็จมาเป็นอย่างนี้
เป็นชุดที่หลังจากที่ใส่เพชรนะครับแล้วก็ เรียบร้อยเป็นโครงเป็นรูปเป็นร่างนะครับเป็นตัวและเป็นชิ้น ขึ้นมานะครับเป็นเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงนะครับ สวยงามมากหลากสีแล้วแต่ว่า สั่งทำมานะครับอาจจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงแต่ส่วนหนึ่งก็เป็น ช่างดีไซน์ใช่ไหมที่ออกแบบให้ครับ
ครับผมเป็นช่างดีไซน์ที่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ถ้ามาที่แสนดังดีไซน์ที่บ้านหนองสมบูรณ์หมู่15ตำบลนครสรรบุรีชัยนาทเราแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะมั่นใจเลยว่าไม่ต้องไปเลือกแบบมาให้เลย
อ่า
เขาจะเอาสีเขียวนะ
ครับ
เขาจะมั่นใจว่าถ้าออกจากเราเนี่ย แบบจะไม่ซ้ำใคร 1000%
แล้วเรื่องราคานี่นะครับชุดหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาก็จะมี2แบบฮะ
ครับ
แบบที่1ก็คือโครงที่จะไม่ได้ฝังเพชรที่ผมเอาเพชรให้ดูอันนั้นยังไม่ได้ฝังลงไปนะครับ
ครับ ครับ
อันนั้นก็เริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 บาท
5,000
ถึง 6,000 บาท
ครับเฉพาะโครง
โครงก็หมายถึงว่าโครงที่มีผ้ามีน้ำเตยและเบ็ดเสร็จเป็นชุดเลยเนี่ย
ครับ
5,000 บาทถึง 6,000 ฮะแล้วก็
ครับ หลังจากนั้น
พอใส่เพชรแล้ว
ใส่เพชรแล้ว
ก็ต้องมูลค่าแต่1ชุด
ครับ
ชุดหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 เม็ด
ครับ
ก็บวกกันไปอย่างเช่นเพชรเม็ดละ3 บาทเนี่ย
ครับ
5,000 เม็ดเท่าไหร่
ครับ
และส่วนใหญ่ 10,000 เม็ด
ครับ
ชุดลิเกชุดผู้ชายนะครับ แน่นอนก็คือ 10,000 เม็ด 10,000 เม็ดก็เท่ากับว่าเม็ดละ3 บาทก็ 10,000 เม็ดก็ 30,000 บาทเฉพาะเพชร
ครับ ราคาอาจจะ
บวกค่าโครงด้วย
ขาดขาดเกินเกินกันนิดหน่อยนะครับ
คุณจะตัดชุดต้องมีเงิน 40,000 บาท
เออ
<laughs> อันนี้ถือว่าเล็กน้อยแล้วนะฮะ
แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดที่
ชุดผู้หญิง
ผู้หญิงนางเอกนะฮะ
นางเอกอันนี้มันเป็นลายที่เราก็จินตนาการมาเอง
ครับ
วันนั้นไปอำเภอตาคลีครับ
อ่า
อำเภอตาคลีผ่านหนองหวายอะไรนะหัวหวายหรือไงฮะ
อ่า หัวหวายหัวหวายครับ
ผมผ่านทางรถไฟครับ
ครับ
นี่ไงครับ
เป็นไรครับ
ผมเลยเอามาลงลายเป็นลายทางรถไฟตัดกัน
โอ้นี่แหละครับ เอานี่ครับพี่น้องชาวตาคีแหมผมเนี่ยคนตาคี
ครับ
นะครับโอ้เอาลายทางรถไฟผมมาทำชุดลิเกซะแล้ว
นี่ครับสดๆเลยครับอันนี้ของจริงเลยนะครับ
ผมยืมไปจำนำได้ไหมครับชุดเนี้ย
ก็ ผมก็จำนำได้
อะไร อ๋อแสดงว่าช่างก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ก็มีนะครับเดี๋ยวจะหาว่าท่านมีทองแล้วจำนำได้กันเรามาเห็นลิเกจำนำไม่ได้ท่านเข้าใจผิดนะครับ
นะครับแหมเป็นชุด
ชุดลิเกจำนำได้นะครับ
ครับ
ขอยืมตัวพิธีกรแล้วล่ะครับ จะได้ไหมเนี่ย
มันจะน่าเกลียดไหมเนี่ย
ก็ผมก็เปิดไส้เปิดพุงให้ท่านได้เห็นหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
ครับผมแหมน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชุดสวยๆแบบนี้เดี๋ยวจะต้องมีพรีเซนเตอร์ซะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับรอสักครู่
เอาจริงๆนี่นะ
สวัสดีท่านที่เคารพ เพิ่งจะมาพบเป็นครั้งแรก บางท่านก็คงนึกแปลก เอ๊ะนี่เขาแหวกกันมาใหม่ ว่าโดยทีมข่าวท้องถิ่น เขาเพิ่งได้ยินว่าที่นี่มีชุดลิเก สวยดี ออกแบบและดีไซน์ให้ ถ้าอยากได้ชุดสวยแบบนี้ เมืองสันบุรี อยู่ไม่ไกล แหม่เป็นไงครับ เดี๋ยว
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์สักคนนะครับ
โอ้บอกท่านอาเจียนครับ <laughs>
สุดยอดเลยครับ
เป็นไงครับ
พี่คิดมาได้ยังไงเนี่ยกลอนเนี้ย
นั่งนึกอยู่3 เดือนนะกว่าจะมาที่นี่
ก็ถึงได้ว่า ไม่พี่ไม่ธรรมดาแน่ครับ
<laughs> ไม่ธรรมดาก็ชยามิชัยนี่ครับ <laughs> แม่
ความเขียนตัวที่สุดยอด
ชุดใส่สวยมากแล้วก็ใส่
และแต่งตัวแบบนี้
ดูว่าหล่อเหมือนเดิมหล่อกว่าเดิม
สวย
ชุดที่ผมใส่เนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เบ็ดเสร็จรู้สึกจะเป็นเพชรเก่าด้วยนะครับชุดนี้ก็อยู่ประมาณ
ครับ
25,000
ขนาดเพชรเก่าแล้วและถ้าเพชรใหม่นะพี่
เพชรใหม่ก็อยู่ประมาณ 45,000
45,000เอาพี่ถอดดีกว่าเดี๋ยวจะล่วงไปแล้วก็เสียเงินนะครับ
ไม่เป็นไรนะครับยังไงพี่ก็ออกจากบ้านของแสนดังดีไซน์ไม่ได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่ต้องออกไปได้ตัว
แหมจริงๆเลย แม่ชุดสวยๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าท่าน เป็นศิลปิน นักแสดงลิเกนะครับคณะไหนก็แล้วแต่นะครับที่ได้ยินข่าวคราวหรือว่าชมภาพนี้อยู่นะครับก็มาติดต่อกันได้กับคุณพี่สมชายนะครับเรื่องการงานผมถามนิดมีอุปสรรคไหมการทำงานตอนนี้
ทุกอย่างก็มันต้องมีอุปสรรคทุกอาชีพแหละครับ
ชุดที่แพงที่สุดนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
แพงที่สุด
ถ้าที่เคย
120,000ในประวัติศาสตร์ในมือผม
เหรอครับ
100,000
ตอนนี้อยู่ที่ใครครับ
กุ้งสุธิราชเนี่ย
กุ้งสุธิราช ข้าพเจ้าจะตามไปหาพี่กุ้งสุธิราชเพื่อเอาอุ้ยตายแล้ว
ครับอันนี้คือถือว่าแพงสุดมันขึ้นอยู่กับต้นทุนของบุคคลที่จะมี power การทำ
ครับ
ก็มีหลายระดับเหมือนกัน
ฮะ
แต่ส่วนใหญ่ลิเกที่จะมาทำชุดที่เราส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้ทุนของตัวเอง จะมีคนมาช่วยเหลือเขาก็จะมีสปอนเซอร์ในส่วนตัว
สปอนเซอร์ครับ
อันนี้บางคนเขาเรียกว่าแม่ยกอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ย
ครับ
มาให้ความสนใจตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ครับมาสนับสนุนกัน
เลือก ครับ
นะครับเพราะว่า
ลองสักนิด
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นศิลปะของไทยมาตั้งแต่ สมัยอยุธยาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สิ่งนี้ก็น่าอนุรักษ์นะก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการอยู่นะครับสนใจชุดแบบนี้สวยๆแบบนี้มาที่สรรบุรีนะครับหนองสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ฮะหมู่ที่15ครับ
ด
ดงคอนนะฮะ
งคอนมาบ้านคุณ
สมชายมาลัยนะครับ
สมชายมาลัย
แต่รู้จักในนามของเพื่อนศิลปินในภาคกลางเราก็แสนดัง
แสนดัง
แสนดังดีไซน์ครับก็เอกลักษณ์ส่วนตัวของเราพวกศิลปินก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับ
คิดเองทำเองนะฮะแล้วก็ไม่ตามอย่างใคร
อืม อืม
คิดเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้เสร็จเดี๋ยวนี้คือท่านเป็นคนแรกได้ใส่ชุดเรานี่คือเอกลักษณ์ส่วนตัวครับ
อ่า นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าคติประจำใจเลยทีเดียว
ครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมีไหมครับ
ก็มีเบอร์บ้านนะฮะ056ครับ471 961ครับ
ครับ
แล้วก็01 01ก็จะติดตัวผมตลอดก็ 09 5670แล้วก็555ครับ
ครับ นี่นะครับด้านล่างนี้เลยครับนี่เดี๋ยวขึ้นให้เรียบร้อยนะครับแหมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่สมชายนะครับที่ให้เกียรติเรามาชมการทำชุดลิเกสวยๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับติดตามรายการเราอยู่นะครับก็จะนำสาระและความบันเทิงครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็เป็นสิ่งที่บางท่านไม่เคยพบเคยเห็นแล้วก็จะ นำเสนอกันนะครับสำหรับวันนี้ชติรัตน์ทองแท้ถ่ายภาพและผมกฤษดากิติกำจรรายงานเฮ้ยต้องจอละลีไปก่อนเฮ้ย
แต่ก็พอได้